สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเริง
และคุณครูน้อย
ในกิจกรรมกลางแจ้ง แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะคะ ท่าแรกนะคะเด็กๆอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามาทำกิจกรรมกลางแจ้งกันเลยนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมเอ่ย ระหว่างที่เด็กๆทำกิจกรรม อย่าลืมถ่ายรูปและวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมกลางแจ้งให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กิจกรรมกลางแจ้งได้รับพัฒนาการทางด้านร่างกายจากการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดใหญ่และมัดเล็กค่ะ